ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใครใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราหมดอายุไขร่างกายจะหายไปในทันที
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอชา
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เราก็มาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ ด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหัวใจ รักในการสร้างบารมีอย่างไม่มีประมาณนี้เอง เราจึงสามารถสรุปอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ได้6ประการดังต่อไปนี้คือ อัธยาศัยข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าเนคขมัชฌาศัย นี่ หมายถึง พระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยน้อมไปในการบรรพชาหรือมีความคิด ที่จะออกบวชในทุกๆชาติ เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เห็นภัยของกาม แล้วก็จะคิดออกจากกาม มีความรักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่งนี่นะจ๊ะ อัธยาศัยข้อที่สองเรียกว่าวิเวกัจฉาศัยเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยชอบอยู่ในที่เงียบสงัด มีความสงบวิเวกและชอบอยู่เพียงลำพังคนเดียว ไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ สถานที่ใดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบปราศจากความวุ่นวาย และเสียงอึกทึกครึกโครม พระโพธิสัตว์ย่อมมีความพึงพอใจในสถานที่นั้นยิ่งนัก เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่เห็นโทษภัยของการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ท่านจึงมีความยินดีในที่นั่งที่นอนอันสงัด เหมาะสมกับการทำใจให้สงบ ไม่คลุกคลีนะ เพราะว่ามันไม่อยากอยู่ในที่มีเสียงอึกทึกครึกโครม ของเราเองนี่นะขนาดอยู่คนเดียวยังมีเสียงอึกทึก ครึกโครมอยู่ในใจเลยเนาะแปลกเนาะ อัธยาศัยข้อที่3เรียกว่าอโลพัชชาศัยหมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยพอใจ ในการบริจาคทานเป็นชีวิตจิตใจ หากมีช่องทางใดที่จะทำให้ท่าน บริจาคทานได้ท่านก็จะทำทานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นอกจากพระโพธิสัตว์จะชอบการบริจาคทานแล้ว ท่านยังยินดีที่จะคบหากับบุคคล ผู้ปราศจากความโลภและไม่มีความตระหนี่เป็นยิ่งนัก อัธยาศัยข้อที่4เรียกว่าอัตวสัจชาศัย หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยเป็นผู้ไม่มักโกรธ คือไม่ชอบความโกรธไม่ชอบเลยอย่างนี้นะ และจะพยายามหักห้ามความโกรธอยู่ตลอดเวลา เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่ มีความปรารถนาอยากจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ภัย ในวัฏสงสาร ด้วยเหตุนี้ท่านจึงหมั่นเจริญเมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ตลอดเวลา แผ่ความรักและปรารถนาดีให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ไม่ชอบความโกรธเลยดีเนาะ เพราะว่าคนที่จะทุกข์คนแรกคือคนที่โกรธ เวลาโกรธมันจะ ลมหายใจมันจะขัดๆนะ มันจะเคืองๆ มันเคืองใจก่อน ขัดใจ เราลมหายใจก็จะขัด นี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ฮึดฮัดฮึดฮัด อัธยาศัยข้อที่5เรียกว่าอโมหชาศัย เขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัย พึงพอใจในการทำลายโมหะในการบำเพ็ญภาวนา เพื่อให้เกิดดวงปัญญาในการพิจารณาเห็นบาปบุญคุณโทษ เป็นไปตามความเป็นจริง อีกทั้งพระโพธิสัตว์ยังพึงพอใจ ในการคบหาบัณฑิตหรือกัลยาณมิตร เพื่อที่ท่านจะได้เพิ่มพูนสติปัญญาให้งอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อัธยาศัยข้อที่6เรียกว่านิสรณชาศัย หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัย พึงพอใจที่จะยกตน ออกจากภพ ไม่ใช่ยกตนข่มท่านนะ ยกตนเองออกจากภพ คือไม่ยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสาม และมีความปรารถนาที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร อันเป็นทุกข์ เพราะโดยปกติ พระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร และยังมีจิตที่มุ่งตรงสนทางพระนิพพานเพียงอย่างเดียว สำหรับอัธยาศัยรักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ ถือเป็นลักษณะนิสัยโดยปกติของพระโพธิสัตว์ ที่ยอดนักสร้างบารมีทุกๆคนควรจะมี เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ตัวเราเผลอไปทำบาปอกุศลกรรม ในระหว่างเส้นทางการสร้างบารมี ซึ่งอัธยาศัยรักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครได้ง่ายๆเพราะการที่พระโพธิสัตว์จะมีลักษณะนิสัยเช่นนี้จนเป็นปกติ ท่านก็จะต้องผ่านการสั่งสมบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกับการแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของตัวเอง มันนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ต้องพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยนะจ๊ะนี่เรื่องสำคัญ และไม่ว่าพระโพธิสัตว์จะถือกำเนิดอยู่ในสภาวะใดก็ตาม คือจะเกิดเป็นคนหรือจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนานิสัยของตนเอง จนกว่าตัวท่านจะมีอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการติดเข้าไปในใจ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่มีอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ บุคคลคนนั้นย่อมได้ชื่อว่า เป็นพระโพธิสัตว์ผู้มุ่งตรงต่อทางการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ โอ้นี่ก็เป็นมิเตอร์วัดนะจ๊ะ ว่าเรามีสิทธิ์ไหม เมื่อใดก็ตามที่พระโพธิสัตว์ ได้ตั้งความปรารถนาที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร และอาสาที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากคุกแห่งวัฏสงสารไปด้วยกัน ท่านก็จะมุ่งหน้าสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอด ทุกภพทุกชาติที่ตัวท่านได้ถือกำเนิดมา อย่างมหาปูชนียาจารย์ของเราเนี่ยจ้ะ พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คุณยาจารย์ ทั้งสองท่านไม่ใช่ทองสุขสำแดงปั้นคุณยายของเราเนี่ยนะจ๊ะ รักการสร้างบารมีเลยอัธยาศัยทั้ง6ประการเนี่ย มีอยู่ในตัวท่าน แม้ท่านไม่ได้ตั้งความปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกหนึ่งในอนาคต เพราะมุ่งที่จะไป ปราบมาร อย่างนี้นะจ๊ะก็ต้องมี6ประการเนี่ยครูใหญ่เห็น กับคุณยายเนี่ยจะชัดเจนเพราะว่าใกล้ชิดกับท่าน นี่นะจ๊ะ ใกล้ชิดเห็นเลยทั้ง6ประการเนี่ย แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี อย่างน้อยถึง20 อสงไขยกับอีกแสนมหากัป จึงไม่แน่เสมอไป ว่าพระโพธิสัตว์หรือบุคคลที่ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีกำลังใจและมีความอดทน เพียงพอที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือการ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันทุกคนหรือเปล่า นี่จ้ะ เหมือนตั้งใจจะบวชไม่สึก อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็บวช แต่แล้วก็ไม่บวช นี่นะลาออกจากบวชนี่นะ ก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ นี่จ้ะการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าตั้งใจงั้นก็ต้อง มุ่งมั่นอย่างนี้นะจ๊ะ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยท่าน ตอนเป็นบรมโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็จะเป็นอย่างนี้
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one.
The only one channel.